มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับธกสเดินหน้าสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยช่วยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ในอิสราเอลนะครับนายฉัตรชัยศิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสก็บอกว่าตอนนี้ธกสได้ดำเนินโครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยเพื่อช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนแก่เกษตรกรลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลให้มีเงินไปชำระหนี้กู้ยืมในการไปทำงานที่อิสราเอลแล้วก็มีเงินลงทุนในการประกอบอาชีพใหม่วงเงินรวม หนึ่งพัน ล้านบาทโดยผู้เข้าร่วมโครงการต้องเป็นเกษตรกรหรือบุคคลในครัวเรือนเกษตรกรที่ไปทำงานที่อิสราเอลอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปวงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปีนะครับโดยผู้กู้จ่ายดอกเบี้ยเพียงร้อยละหนึ่งต่อปีแล้วก็รัฐบาลช่วยชดเชยดอกเบี้ยแทนเกษตรกรร้อยละสองต่อปีนะครับกำหนดชำระคืนภายใน ยี่สิบ ปีปลอดชำระเงินต้นสูงสุด สิบสอง งวดแรกนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบสามารถยื่นขอสินเชื่อได้ที่ธกสทุกสาขาตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าวงเงินจะครบตามกำหนดนะครับ นอกจากนี้ถ้ากรณีลูกค้าเสียชีวิตหรือว่าสูญหายจากเหตุการณ์ที่อิสราเอลนะครับธกสพร้อมช่วยเหลือด้วยการยกหนี้ที่กู้เพื่อไปทำงานที่อิสราเอลให้ทั้งหมดและก็หนี้สินอื่นๆที่มีสัญญาผูกพันจะได้รับการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ครับส่วนกรณีที่เดินทางกลับมาโดยปลอดภัยหรือว่ามีบุคคลในครอบครัวเสียชีวิตธกสจะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่กู้เพื่อไปทำงานที่อิสราเอลในอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรนนอกจากนี้สำหรับลูกค้าที่มีเงินต้นกู้ทุกสัญญารวมกันไม่เกิน สามแสน บาทณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังสามารถแจ้งความประสงค์และก็ตรวจสอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้รายย่อยผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ